มาที่เรื่องราวของการทำพาสปอร์ตกันบ้าง หลังจากที่ผ่านมาโอ้โห หลายคนไปทำพาสปอร์ตกัน แล้วต้องไปเข้าคิวตั้งแต่เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองบางทีต้องไปจองคิวออนไลน์กันตั้งแต่เที่ยงคืน
เออ เออ อะไรที่ไม่เคยเป็นบ้านเมืองเราก็เป็นเนาะ
ใช่ครับ แต่ว่าล่าสุดทางด้านของสถานการณ์บ้านเมืองเราเนี่ยมันเริ่มที่จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
จ้า
การทำพาสปอร์ตที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเขาจะมีการเปิดให้ทำพาสปอร์ตกันได้แล้วนะฮะเริ่ม
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
วันที่ 2 มิถุนายนนี้วันจันทร์ที่ถึงนี้
เอาแล้วที่เค้กไปเอสพลานาดอ่ะ
เอสพนาคือการจองออนไลน์อาจารย์คือการ
อ๋อแล้วก็ยังเปิดไหม
จะเปิดถึงวันที่ 30 พฤษภาคม
แล้วก็ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว เพราะว่า ทางด้านของการทำพาสปอร์ตเนี่ยเขาไปจองที่ไว้ชั่วคราวไงฮะแล้วจากนี้ก็จะมี
คือตอนนั้นแก้ปัญหาว่าไปศูนย์ราชการไม่ได
ใช่ฮะหลัง้จากนี้ก็จะเริ่มต้นนะฮะจันทร์ที่ 2 มิถุนายนนี้เป็นต้นไปคุณก็สามารถไปทำพาสปอร์ตที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะได้แล้ว
เออ
รวมถึงที่ศูนย์ปิ่นเกล้า
อืม
รวมแล้วก็เซ็นทรัลบางนานะฮะ
บางนา ใช่ ก็จะให้บริการได้เต็มรูปแบบเหมือนเดิมวันที่2มิถุนายนจ้ะ
ใช่ครับ ส่วนคนที่จองคิวออนไลน์ที่จองผ่านอินเทอร์เน็ตจองคิวแล้วก็ไปทำที่เอสพลานาดเนี่ยจองได้แค่ถึงวันที่ 30 พฤษภาคมเท่านั้น
แล้วอย่าไปอีกนะเพราะว่าเขาหมดแล้วพอแล้ว
ไม่มีแล้วนะฮะอ่ะ
แต่เค้กก็กลายเป็นประวัติศาสตร์เลยนะเค้กได้ไปทำพาสปอร์ตที่เอสพลานาด
ใช่ไปทำที่เอสพลานาดก็จองตอนประมาณสัก
เลิ ศ
6-7 โมงเช้าคิวจองยังเหลือเลยตอนนั้นน่ะไม่ต้องมายืนเข้าแถวตอนเที่ยงคืนตีหนึ่ง
จ้า เดี๋ยวจะมีคนทิ้งป้าจอยไปเที่ยวเมืองนอกเขาก็เลยต้องไปทำพาสปอร์ต
อีกเดือน 2 เดือนนะฮะจะขอไปวันหนึ่งอ่ะ
วันเดียวเองเหรอ
วันเดียวหมายถึงว่าห่างจากคุณผู้ชมไปวันเดียวไง
โอ้โหเธอเป็นฉันนะไปทั้งอาทิตย์
<laughs>